สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ 16 สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์
Classy มีระดับ หรูหรา สง่างาม สมาร์ทอย่างมีสไตล์ ยามาฮ่าแกรนด์ฟิราโนไฮบริด
นายกิติ ผู้ช่วยนายกเทศมนตรีเมืองหล่มสัก มอบหมายกับนายณรงค์ ศรีประเสริฐ รองนายกเทศมนตรี เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมการจ้างงานผู้สูงอายุในอาชีพที่เหมาะสมกับวัยประจำปี 2565 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อดูแลส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุให้มีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้ ไม่เป็นภาระของครอบครัวและสังคม โดยให้ผู้สูงอายุใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนเอง และยังเป็นการสร้างคุณค่าให้กับตนเองอีกทางหนึ่ง ในการนี้ได้รับเกียรติจากเจ้าหน้าที่ กศน. ห้วยไร่ เป็นวิทยากรให้ความรู้ในการตัดเย็บเสื้อกะเหรี่ยง โดยมีผู้สูงอายุสนใจเข้ารับการอบรมจำนวน 20 คน นอกจากนี้ยังมีนายวีรภาพ สว่างศรี เลขานุการนายกเทศมนตรี นางณัฐยาน จันทร์พินิจ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ และเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมเข้าร่วมกิจกรรม ณ กศน. ห้วยไร่ ตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์